สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับ Hot Deal Hot Promotion มากันอีกแล้วครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW X หก ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลล้วนครับ ชุดแต่งของเขาบอกเลยนะครับ มูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ เป็นชุดแต่ง Mansory นะครับ ทั้งคันเลย เป็นตัวกันชนหน้านะครับ กันชนท้ายนะครับ กาบข้างต่างๆ รวมถึงตัวล้อของเขาด้วยนะครับ เป็นล้อ Mansory ขอบ ยี่สิบสอง นิ้วครับ ใครชอบสไตล์ วี ไอ พี ดุดุโหดโหดแบบนี้ครับ X หก คันนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ ได้ชุดแต่งก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ เอาไปในราคาที่ถูกแสนถูกเลยนะครับ มา มาดูภายในครับ ภายในของเขานะครับ สวยเป๊ะมากๆนะครับ มีจอกลางให้เรียบร้อยนี่ มีจอกลางให้นะครับ ประตูดูดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะครับ ณ วันนี้ที่ผมได้รถมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นสำหรับเจ้า X หก นะครับ X-Drive สามสิบห้า ดี ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ นี่ประตูดูด ดูดเข้าไปเลยนะครับ ทั้ง สี่ บาน ราคาผมเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ X หก ชุดแต่ง Mansory นะครับ มูลค่านะครับ ชุดแต่งของเขาเนี่ยรวมๆหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับ คุ้มสุดๆแล้วนะครับ โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันครับ